ถ้าเกิดว่าวันนี้เสียชีวิตนะคะ ในทางประกันสังคมแยกผู้เสียชีวิตเป็นสองกรณีหลักๆ คือในขณะที่เป็นผู้ประกันตน และพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนแล้ว ถ้าเกิดว่ายังเป็นผู้ประกันตนอยู่นะคะ ก็คือยังส่งสมทบอยู่ มันก็แยกออกเป็นสองกรณีใหญ่ๆ คือหนึ่ง เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ถ้าสมมติว่าคุณยังทำงานอยู่นะคะ ในมาตรา สามสิบสาม นะ อันนี้เฉพาะมาตรา สามสิบสาม เท่านั้นถ้าเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่คุณจะได้รับเงินจากกองทุนเงินทดแทน สูงสุดเนี่ยหลักล้านนะคะ แล้วแต่ว่าคุณทำตำแหน่งอะไรคุณอายุเท่าไหร่ แล้วรายได้โดยเฉลี่ยต่อเดือนจนกว่าจะเสียชีวิตเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ ทางกองทุนนี้เขาก็จะจ่ายเงินชดเชยให้ และส่วนที่สองคุณก็จะได้รับเงินจากบริษัท ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้ว่าถ้าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจ่ายเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ไม่มีกฎหมายกำหนดนะคะ เพราะว่าทางบริษัทส่วนใหญ่ที่ไม่ได้มีสวัสดิการ ตรงนี้ก็จะบอกว่าให้เอาไปเอาเงินกับกองทุนเงินทดแทนหรือประกันสังคมแทนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในขณะปฏิบัติหน้าที่ถ้าเสียชีวิตเนี่ยบริษัทเขาก็จะมีเงินส่วนหนึ่งให้ หรืออย่างน้อยๆก็เป็นเจ้าภาพ หรือให้พวงหรีดหรือให้เงินส่วนหนึ่งในการช่วยทำศพ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ สอง ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในขณะเป็นผู้ประกันตนเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เช่นกำลังขับรถมาทำงานยังไม่ถึงที่ทำงาน หรือกำลังขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานแล้ว หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเสียชีวิตนี่ตอนนี้ประกันสังคมจ่าย ห้าหมื่น บาทค่ะ อันนี้สำหรับทั้ง สามสิบสาม และ สามสิบเก้า เลย คุณจะได้ตรงนี้ด้วยนะคะ คุณก็ไปดูว่าถ้าเกิดว่าคุณเสียชีวิตเนี่ยคุณจะได้เงินตรงนี้สำหรับผู้จัดการศพนะคะแต่ถ้าเกิดว่าข้อสองข้อใหญ่คือคุณพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วคือคุณไม่ได้ส่งสมทบอีกแล้ว รวมไปถึงคนที่ได้รับเงินชราภาพแล้ว หรืออายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปที่ไม่ได้ส่งสมทบแล้ว และยังได้รับเงินชราภาพไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็ตามนะคะ นั่นคือคุณพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนแล้ว คุณจะไม่ได้เงินค่าทำศพอีกแล้วนะคะ เพราะถือว่าพ้นสภาพออกไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังส่งอยู่ ยังใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลสิทธิ์ทำฟันอะไรอยู่ ยังส่งต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ถ้าเสียชีวิตจะได้เงินก้อนหนึ่ง และไอ้ตัวเงินก้อนนี้ค่ะ นอกจาก ห้าสิบ เอ่อ ห้าหมื่น ที่คุณจะได้แล้ว คุณยังจะได้เป็นบำเหน็จ ถ้าเกิดว่าคุณส่ง ส่ง ส่งมาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด คุณก็จะได้บำเหน็จสำหรับทายาท ถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไป คุณก็จะได้เป็นบำเหน็จเหมือนกัน แต่เขาจะคำนวณจากบำนาญเนี่ย หกสิบ งวดนะคะ สมมุติว่าได้บำนาญเดือนละ สามพัน เขาก็เอา สามพัน เนี่ยคูณ หกสิบ งวด แล้วเขาก็จ่ายก้อนเดียวเลยให้กับทายาทโดยชอบธรรม